สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ข้อที่ 2.3 กันนั่นเองนะครับ สมชายนะครับ มีที่ดินจำนวน 12 เศษ1ส่วน2ไร่ ปลูกผลไม้ 11ส่วน25 ของที่ดินทั้งหมดนะครับ 11ส่วน25 ของที่ดินทั้งหมดนะครับ ติ๊กไว้ก่อน ที่เหลือนะครับ ปลูกยางพารานะครับ สมชายนะครับ ปลูกยางพาราทั้งหมด กี่ไร่ครับ ข้อนี้ทำยังไงครับ ที่ดินทั้งหมดนะครับ 12 เศษ1ส่วน2ไร่นะครับ ที่ดินทั้งหมดนะครับ 12 เศษ1ส่วน2ไร่ นะครับ ปลูกผลไม้นะครับของที่ดินทั้งหมดนะครับ 11ส่วน25ไร่นะครับ ปลูกผลไม้นะครับ แยกเป็นผลไม้นะครับ เท่าไหร่ครับ 11ส่วน25ไร่นะครับ11ส่วน25ของที่ดิน ทั้งหมด นะครับ เสร็จแล้วครับน้อง ที่เหลือปลูกยางพารา ที่เหลือปลูกยางพารานะครับ โจทย์ถามหาว่าปลูกยางพารากี่ไร่นะครับ ปลูกผลไม้ไป 11ส่วน25ของที่ดินทั้งหมดแล้วนะครับ จะปลูกยางพาราเท่าไหร่ครับ ก็เอา 1 ไปลบ 11ส่วน25ใช่ไหมครับ เอาเขียนตรงนี้แล้วกันครับ เอา 1 ไปลบ 11ส่วน25นะครับ ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 14ส่วน25นั่นเองนะครับ ของอะไรครับ ของที่ดิน ทั้งหมดนะครับ1ลบ11ส่วน25นะครับ1ก็คือ25ส่วน25นะครับ ลบด้วยเท่าไหร่ครับทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับ ก็คือ ลบด้วย11ส่วน25นะครับ ก็คือจะได้เท่ากับ5ลบ1เหลือ4 2ลบ1เหลือ1เหลือ14ส่วน25นั่นเองนะครับ ที่มาของยางพารานะครับ14ส่วน25ไร่มาอย่างไงนะครับ ก็มาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้14ส่วน25ของที่ดินทั้งหมดนะครับ คิดเป็นกี่ไร่ครับ ทำยังไงครับ ของก็คือเครื่องหมายอะไรครับคำว่าของคือเครื่องหมายคูณนะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องเอา12เศษ1ส่วน2คูณด้วย เท่าไหร่ครับ คูณด้วย ของที่ดินทั้งหมดของยางพาราคือเท่าไหร่ครับ14ส่วน25นั่นเองนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ก่อนที่จะคูณกันนะครับ ให้ทำไงครับ ก่อนที่จะคูณกันให้ ตัวนี้นะครับทำเป็นมันเป็นจำนวนค้าอยู่ทำให้เป็นเศษเกินซะนะครับ12เศษ1ส่วน2ได้เป็นทำให้เป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ12 2 24บวกอีก1เป็น25ส่วน2นั่นเองนะครับคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วย14ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน25นั่นเองเพราะฉะนั้นหลังจากได้ตรงนี้แล้วทำไงครับตัดทอนกันครับ25หาร25ได้1 25หาร25ได้1 2หาร2ได้1 2หาร14ได้7นะครับสรุปตอบเท่าไหร่ครับ7คูณ1ได้7ข้างล่างเป็นส่วน1แล้วไม่ต้องเขียนตอบ7ไร่ครับ เป็นคำตอบ นั่นเองนะครับ <coughs>